จับอันนี้ค่ะ
ชอบไหม
อูหนีบหนีบหนีบ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดสด
ลาไว้
เราวันนี้นะคะเราจะมากินอาหารทะเลกันนะคะ โดยการที่เราจะซื้ออาหารทะเลสดๆเลยนะคะ แล้วเราเอาไปให้เขาทำที่ร้านนะคะ เราจะกินอะไรกันบ้างในวันนี้
คง
แคนดี้อยากจะไปเลือกปลาหรือยังคะ ไปไหม ไปกันเลย let's go
Let it go.
คนเยอะพอสมควร อันนี้คือโลเท่าไหร่คะ
ตัวนี้โล1,300จ้ะ
1,300อุ้ย
ถ้ามีตัวเล็กตัวเล็กที่800
ตัวเล็กคือ800
ตัวไม่เล็กนะ
12 ตัวโลแล้วอย่างนี้กี่ตัวโลอะคะ
ถ้าพี่เอาใหญ่ๆอย่างนี้ประมาณ5ตัวครับ
5 ตัวโล
คละไซส์กันประมาณ 7-8 ตัวครับ
อ๋อ เขาเอาไปทำอะไรกันนะคะ
อันนี้เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นผัดพริกครับเพราะมันยังเป็นอยู่นอกนั้นก็ทำย่างทำอบทำอะไรได้หมดเลย
อ๋อ
มันเป็นกุ้งมันทำเนื้อง่ายครับเหมือนมันจะลักษณะเดียวกันครับ ทำง่าย
แล้วมัน
แม้กระทั่งเราทำข้าวผัดกันได้เลย
อ๋อ แล้วอย่างนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
อย่างนี้ถ้าตัวไซส์ประมาณครึ่งโลก็ประมาณ900 บาท
อืม
ครับ
ปกติเขากินแบบนี้หรือแบบนี้
เรื่องคนชอบครับถ้าสายยิปเกาหลีนะครับอันนี้จะเด่นเลยครับยอด ถ้าสายจีนหน่อยก็เนี่ยครับ
เขาชอบอันนี้กุ้งมังกร
รวมจะใส
อันนี้ตัวอะไรคะ
อ๊อกเบ็ด
ไหนคะ นี่เหรอคะ ใช่เหรอ
ใช่ลองจับไหม จับ โอ้ยเหนียว
ถ้าเตะมันเดี๋ยวมันจะพ่นน้ำดำ
มันเปลี่ยนสียังไงอะคะ
คือเราบุกรุกมันอย่างนี้
อ๋อ นี่เปลี่ยนสี
บุกรุกมันจะเปลี่ยนสี มันจะพรางตัวครับ
นี่ลองดูหน่อย3ตัวนี้เท่าไหร่ได้6 ขีด
6 ขีดได้ไหม
6 ขีดโล1,200 720 บาท700ครับ
700 3 ตัวพอไหม
เป็น high season
แล้วเราก็คือเอาไปเขาทำใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเขาจะคิดกิโลละ100 บาท
อ๋อ กิโลละ
จ้ะ
แค่นี้อยากทานอะไรอีกคะ
โลปูแดงให้พี่เขาถ่ายหน่อยปูแดงร้านข้าวภูเก็ต
ชอบไหม ว้าวตัว
อลาสก้าภูเก็ต
อันนี้เหรอคะ
จ้า
ถ้างั้นเปลี่ยนอันได้ไหม กลัวจังเลยอ่ะ ไม่กัดใช่ไหมคะ จับทางไหน ทางนี้
ลักษณะมันคนกลัวนะครับแต่ไม่กัด
อ๋อ นี่แคนดี้ แครบ
ครับ
ระวังรถนะ อันนี้ถ่าย อันนี้ ถือได้ อันนี้ตัวเล็กๆ จับอย่างนี้ ไม่ใช่ลูกมาอยู่อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วลูกจับอย่างนี้ จับอย่างนี้ จับข้างบน
กลัวจะแล้ว ถ้าผมจะแนะนำอย่างนี้นะ
จับอันนี้ค่ะ
แต่ถ้าผัดกระเทียมเนยจะเป็น
มันคือซีเซลไม่กัดมันกระดึบไม่ได้แล้ว แล้วถ้ามันตายค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรคะ
ร้านคุณค่ะ
คุณพาเหรอคะ ทำไมต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วยอะ หนูเคยมาทานร้านนี้ไหมคะ
ไม่
ไม่เคยเหรอคะ แต่คราวก่อนที่มาทานกับ คราวก่อนแคนดี้มาทานกับพี่แตงกิ้วไม่ใช่เหรอคะ จำได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมเราต้องทำเสียงสดด้วยล่ะ
ก็ตดไง
ปวดเหรอ
ไม่
แคนดี้ตด เม็ด อุ้ย เม็ด <laughs> หิวยังคะ
ยัง
อยากทานอะไรวันนี้อยากทานอะไร
ไม่ หนูไปกินข้าวที่ร้านยายหญิงเยอะมาแล้ว
เหรอคะ ไม่หิวแล้วใช่ไหมคะ แคนดี้คะหม่ามีทานโซดาได้ไหมคะ
ได้
เพราะอะไรคะ
เพราะเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ แล้วเด็กทานได้ไหมคะ
ไม่ได้
เด็กทานแล้วจะเป็นยังไงคะ
จะปวดท้อง
ปวดท้องไหนลอง ไม่ทานใช่ไหมคะ เด็กทานไม่ได้เนาะ
ไม่ทราบไป
แล้วเด็กต้องทานน้ำอะไรคะ
ปัง
น้ำเปล่าโอเค เด็กทานน้ำเปล่าได้ใช่ไหมคะ เราอยู่ที่ไหนล่ะคะ ลูกรู้ไหมคะ
คุณพระ
คุณพระ <laughs> เราอยู่ที่ครัวคุณพระไม่ใช่คุณพระ ยังไงคุณพระทำอย่างนี้นะ คุณพระ ตกใจเหรอ 1 2 3คุณพระ
คุณพระ
ร้านคุณพานะคะ จะอยู่ในซอยที่เป็นตลาดราไวย์เลยนะคะ เราสามารถซื้อของในตลาดนะคะ แล้วเอามาให้เขาทำได้ เมื่อกี้เราซื้อมีกุ้งลายเสือ มีปลากระพงแดง มีอะไรนะ หอยเชลล์หอยลาย แล้วก็มีปูมานะคะ เราซื้อของมาทั้งหมด 3.5 กิโลนะคะ ในของราคา 3.5 กิโลเนี่ย ถ้าเราสั่งทำเราจะต้องเสียเงินค่าทำ 375 บาท อันนี้คือทำได้ 4 อย่างนะคะ ถ้าเราทำเป็นอย่างที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ก็คือเพิ่มอย่างละ 75 บาทค่ะ แคนดี้เคยเห็นอันนี้ไหมคะ กุ้งอะค่ะ
ไม่เคย
กุ้งลายเสือ แคนดี้อยากจะชิมไหมคะ
ไม่มาไม่ชิมสิ อร่อยไหม
นี่มันไม่ได้ชิมแล้วนะ ดูสิ ดูเนื้อเขา ชิ้นใหญ่มาก น่ากินไหม
น่ากิน
ชิมก่อน สดๆเลย เมื่อกี้เราซื้อมาตอนที่มันยัง
ไม่ควร
เป็นๆอยู่เลย ดิ้งดุกดิกอยู่เลย
นี่แคนดี้มีแผลด้วย แคนดี้ไปโดนอะไร
ตามด้วยผักตามด้วยผัก
อยากให้ป้อน
เนื้อกุ้งเด้งมาก อันนี้ทานได้เหรอคะ
ไม่อยากป้อนหมามี
ดีมาก เนื้อเยอะมาก ตัวใหญ่มาก
กินไหมทุกคน
ดูสิ
สองอัน
ถ้าเทียบกับฝ่ามือตัวใหญ่ขนาดไหนอะ
เผ็ดกว่าไหน
เอ๊ะ
แล้วเขาจะรู้ไหมว่าฝ่ามือเราใหญ่ขนาดไหน
ไม่รู้ <laughs> โอเค
พี่เบิร์ด
นี่นะคะ หอยเชลล์เยิ้มๆ อบเนย เห็นไหม เนยเยอะมาก น่ากินมาก
น่ากินอ่ะ ใช้กันนะ
นี่ เหมือนเขาโรยเหมือนแบบ พริกหยวกสี เขาเรียกพริกหยวกปะ สีแดงสีเขียวอะ
สีแดง
อ๋อ พริกหวานไม่ใช่พริกหยวก <laughs> นี่ แล้วก็ ชีสแน่นๆเลยนะ น่าทานมาก นี่ โอ้ คำใหญ่ขนาดนี้ นี่ ลองกินดู หอมเนยมากอะ แคนดี้ว่าหม่ามีจะทานหมดไหม คำเดียวหมดไหม มันใหญ่ขนาดเนี้ย
หมด
เต็มคำ หอมเนยมาก คือดีอ่ะ
อืม
อร่อย
อืมอืม
ทานไหมลูก มันไม่ค่อยเผ็ด ทานไหมคะ
แย่
หอยลายผัดพริกเผา
เบอร์จิ้มอย่างเก่งเลย
ชิมกับน้ำ
เสียงแบบนั้นจะได้จ้า
อร่อยอ่ะ
ปาบูปีโถ
รสชาติเข้มข้น เด็กคนนี้อะไรอ่ะ
โค
ดูน้ำของน้ำพริกเผา มันเหมือนใส่นะ แต่ว่ารสชาติมันเข้มข้นอยู่
ก่อนเป็นอยู่อย่างเป็นละลาย
โอ้ย
มันเด้ง
กู โอเดกู
อร่อยอ่ะ
ปาชิโด
จริงๆจานนี้เหมาะกับกินกับข้าวสวยร้อนๆ จานถัดมาดีกว่า
อันนี้ไม่ใช่กุ้งนะ
อันนี้นะคะปลากระพงแดง ทุกที่ส่วนคนส่วนใหญ่ก็จะกินแต่ปลากระพงขาวนะ แต่วันนี้มามีสั่งปลากระพงแดงทอดน้ำปลา สิ
เมื่อไหร่คาโบนาร่าจะมา
แป๊บหนึ่งค่ะลูก นี่ ดูเนื้อฟูๆไปเลย
ทำไมมันนานจัง
แล้วก็ราดน้ำจิ้ม เขามีน้ำจิ้มอันนี้นี่ มะม่วง น้ำจิ้มมะม่วง
นานจัง
นี่นะคะน้ำจิ้มเขา มะม่วง
นานจังหยุดนานจัง นานจังนานจัง
นี่ เนื้อปลาฟูฟู น้ำจิ้มมะม่วง
อยากกินคาโบนาร่า
กำลังมาค่ะ พี่เขาไปสั่งให้แล้วนะคะ
แต่ว่าทำไมมันนาน
ปลาอร่อยมากเลยคันดี้ทานไหมคะ ทานไหมคะปลาอร่อยมากเลย ทำให้กิน ปลาอร่อยมากปลาคือดีมากค่ะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกันบ้างนะคะ นี่ หอมมะนาวน้ำจิ้มเขา น้ำจิ้มเขาดีอ่ะ อร่อย จัดจ้านปลาก็เนื้อฟูฟู
คำโตๆไปเลย
แล้วก็เป็นครั้งแรกของมามีนะคะ ที่กิน
อยาก
ปลากระพงแดงปกติเคยกินแต่ปลากระพงขาว อร่อย เป็นเบบีเหรอคะน้องแคนดี้เอเอไหมคะ เอเอไหนเลี้ยงน้องยังไงคะ
นะอุ้มไม่ได้ตัวใหญ่ไปอ่ะ
อ่ะไหนไหนไหนแคนดี้ดูแลน้องสิ
ร้อนร้อน นี่นะทุกคน
นี่คือ
นี่คืออะไรคะ
ปู ปูหนีบหนีบหนีบ ปูหนีบหนีบหนีบ
หนีบอะไรคะ
ปูหนีบหนีบหน
ทำไมีต้องทำหน้าอย่างนั้นนะ
บ เอาไหมนะพลอย
เออ ตกใจ คุณพระ ระวังมันหนีบนะ เออเดี๋ยวทำหล่น ไหนดู ไหนดูหน้า ถ้าเทียบกับหน้าแคนดี้คือปูใหญ่ขนาดไหนถ้าเทียบกับหน้าแคนดี้อ่ะ
อี ไม่เดี๋ยวเดิน
เทียบกับหน้าแคนดี้ ได้ไหมเทียบกับหน้าแคนดี้ได้ไหม
ทำแม่
ได้ไหม เราอะซื้อปูมา3 ตัว 3 ตัวโลแล้วเขาอะแถมปูอันนี้มาให้เราด้วยนี่ ใครรู้บ้างว่านี้เรียกว่าปูอะไร มามีไม่รู้จริงๆเขาบอกแล้วแหละมามีลืม <laughs> ตอนที่แบบได้มาเนี่ยคือปูกำลังเล่นดิ้นแบบตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กปูสดมาก
ปูสดมากเลย
ใช่ปูสดมากเลย ลองดูปูมาบ้างไหม
โชบีโชบี
นี่มามีกับแคนดี้ต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ถ้าชอบเราสองคน
กดไลค์
กด
แชร์ Subscribe
ที่ช่อง
มี๊กับดี้นะคะ
วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย